ไตหาหัวจาม ตามหาหัวใจ เป็นมุกที่ใครต่อใครก็ต่างเคยใช้จีบหญิงแล้วทั้งสิ้น แต่ไตเรื้อรังเป็นโรคที่ใครก็ไม่อยากเป็น กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยกองการแพทย์ทางเลือก ขอเสนอ ทานอย่างไรไม่เป็นโรคไตเรื้อรัง โรคไตเรื้อรัง หรือโรคไตเสื่อม เป็นภาวะที่ไตถูกทำลายไปเรื่อยๆ เป็นเวลานาน จนหน่วยไตที่เหลือไม่สามารถทำงานชดเชยส่วนที่เสียไปได้ ทำให้การทำหน้าที่ของไต ไม่ว่าจะเป็นการกรอง การดูดกลับ การปรับสมดุลเกลือแร่และกรดด่าง และการสร้างฮอร์โมนลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าไม่สามารถชะลอหรือป้องกันการเสื่อมของไตไว้ได้ ไตก็จะทำงานน้อยลงน้อยลงจนเมื่อเข้าสู่ไตวายระยะสุดท้าย ซึ่งถึงขั้นต้องได้รับการฟอกเลือดหรือล้างไตแล้วล่ะค่ะ อาหารการกินเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งที่จะส่งผลต่อสุขภาพของไต ว่าจะดีหรือเสื่อมลง ดังนั้นเราควรเลือกรับประทานอาหารตามแนวทางของเวชศาสตร์ชะลอวัย ที่ช่วยป้องกันหรือชะลอการเสื่อมของไตและหลีกเลี่ยงหรือลดอาหารที่ทำให้ไตทำงานหนักหรือทำลายไต ในวิดีโอนี้จะขอแนะนำประเด็นที่สำคัญสำคัญได้แก่ ดื่มน้ำสะอาดให้มาก น้ำดื่มที่ดีต่อไตควรมีความเป็นด่าง จึงควรเลือกดื่มน้ำกรองหรือน้ำแร่ เลือกรับประทานอาหารที่มีความเป็นด่างและมีเส้นใยสูง เช่น ผัก ผลไม้ และธัญพืชไม่ขัดสี ลดอาหารที่มีความเป็นกรดมาก หรือมีฟอสเฟตสูง เช่น เนื้อสัตว์ น้ำอัดลม นมทุกชนิด และอาหารสำเร็จรูป หลีกเลี่ยงน้ำตาลผลไม้หรือฟรุกโตส ที่พบได้ในน้ำอัดลม น้ำผึ้ง น้ำตาลทราย และน้ำผลไม้ เพราะมีการศึกษาพบว่าการรับประทานน้ำตาลฟรุกโตสในปริมาณมาก ทำให้เซลล์ในร่างกายเสื่อมสภาพได้ และมีโอกาสทำให้เกิดกรดยูริกสูงในเลือด ซึ่งเป็นพิษต่อไต สำหรับคนที่ไม่มีภาวะความดันโลหิตต่ำ ควรรับประทานโซเดียมไม่เกินวันละ สองพัน มิลลิกรัม ซึ่งเทียบเท่าเกลือแกงประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ในภาวะที่ร่างกายมีการสร้างกรดมาก เช่น รับประทานอาหารโปรตีนมาก หรือออกกำลังมาก ควรรับประทานอาหารที่มีความเป็นด่างอย่างเช่นผัก ผลไม้และธัญพืชไม่ขัดสี ให้หลากหลายและเพียงพอ เพื่อช่วยลดความเป็นกรดในร่างกายลง ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางการรับประทานอาหาร เพื่อบำบัดและชะลอการเสื่อมของโรคไตนะคะ ซึ่งสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คู่มืออาหารบำบัดโรคไตเสื่อม